ปล่อถึกถึงเดิมให้สนใจทักแชทมาขี้ขานเดียวคนนี้งัวขี้ขานนี่คืองัวขี้ขานงัวขี้ขานประกาศประกาศพยศอยากซื้องัวจุ้นี่มาเอาเด้มมาเอาเดิมพี่น้อง กี่ขั้นแล้วมื่กี่ขั้นเขากินหญ้าฮึเห็นบ่นี่ดังพนด,ดมเหนื่อยไหมเห็นนะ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  กินยาไปจะไปดิยขจะกินแต่กระนั่อยู่นี่ไปฮันดูนงกอกเราไม่แซาตะกีโอ้ยบ่ง่ีกองตียงมาล้วมันหอน้วเด้อชกอาจำได้รากาซชี่ชี่องชาชี่เป็นเวอันนี้ยังมันดีกัน ยังคุณเห็นหมอผ่ามันจริงมือมือมือโมเมนต์เกินต้องกลังเลยมันหอนชีช้เจียวงวงช้าตาจะไล่ตาจะคล้องเหลี่ย่างนี้ประกาศประกาศเพื่อจงการกูแม่รูกดีขายมันเถอะอืมมีค่าอีกขีดหนี่นะขายเบิดเมื่อยนะขายเบัสบังความหอนอุย้ยสันเนีย

จ็คเมือม่อยบ่บอง่วมันหอนงัมนวมันหอน,อ,น,นอีต้นจามมนค่ะหอนแหงอะไรอยู่มันเนี่ยโอ้ยชิลนิดหอนชามมนค่ะบายนะบ้าบ๊าบ๊าบ๊าเนี่ยก็บ๊าบ๊าแบบหอนไร